สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กอย่าค่ะ
เจเจค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในงานอะไรคะเจเจ
ในงานครบรอบนะคะของทุกปีนะคะนั่นก็คือวันธรรมศาสตร์นะคะ ในวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะกอย่า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นั่นเองค่ะ ที่แห่งนี้มีตำนานเนาะเออ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ที่แห่งมีตำนานนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งภายในงานนะคะ จัดไปอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวแล้วก็แขกในงานเนี่ยมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอย่างเช่นท่านชวนหลีกภัยอย่างเงี้ยก็มาให้เกียรติในงานเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าในงานเนี่ยนะคะ บรรยากาศยิ่งใหญ่มากๆเลยละค่ะ ถ้าอยากจะรับชมแล้วนะคะ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
กว่าที่จะมีวันนี้ซึ่งเป็นประเพณีนิยมของเรา นะครับ ผมก็ได้มีการหารือหลายครั้งกับท่านผู้ใหญ่นะครับ หารือท่านอธิการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หารือท่านนายกชวนนะครับ ท่านบอกว่าเป็นประเพณีนิยมนะครับ เป็นสิ่งที่เราเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวธรรมศาสตร์จะมาพบปะกันปีละครั้ง นะครับ เรียกว่าวันคืนสู่เหย้า เพราะนั้นขอให้ดำเนินต่อไปนะครับ เรามาร่วมกันนะครับ จัดกิจกรรมในสิ่งที่เรา พึงจะต้องทำนะครับ และท่านก็ได้เห็นแล้วครับว่าวันนี้เราก็ทำงานได้เรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านนายกสมาคมธรรมศาสตร์นะคะ คุณพิชัยชุนหาวชิระค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้ท่านกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับงานในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็ ภาพรวมนะครับ งานวันนี้ เป็นไปด้วยดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่เรา อาจจะไม่สะดวกสักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคนก็มาเยอะนะครับ มากกว่าที่คาดไว้ แล้วก็ลำดับของงานก็ผู้เข้ามา ในงานก็ได้รับข้อมูลนะครับ แล้วก็ได้รับความบันเทิงเนี่ยเป็นไปตาม วัตถุประสงค์ที่เราทำนะครับมันจะเห็นว่างานของเราปีนี้เนี่ยครับจัดลำดับได้ค่อนข้างดี นะครับนักศึกษาก็คงจะได้เห็นทั้งนักศึกษาเก่านักศึกษาใหม่นะฮะวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีนักศึกษาใหม่เข้ามาร่วมงานจำนวนมากก็คงจะได้เห็นนะครับว่าการกลับมาวันคืนสู่เหย้าเป็นอย่างไร นะครับเพราะนั้นการที่เรามาอย่างเงี้ยได้มาพบกันนะครับเป็นเรื่องดีครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ท่านเนี่ยฝากอะไรกับนักศึกษาศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะเกี่ยวกับ วันครบรอบ 80 ปีธรรมศาสตร์หน่อยค่ะ
แน่นอนครับมหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับวันนี้เป็นปีครบรอบ 80 ปีแปลว่าเราเป็นสถาบันที่ยาวนาน นะครับเพราะนักศึกษาที่อยู่ในที่นี้นะครับได้รับการอบรมแล้วก็ได้รับการศึกษาในสถาบันที่มีประวัติอันยาวนานผมก็หวังว่านะครับว่าวันนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาในสถาบันที่ยาวนานเราคงจะได้ใช้ความรู้นะฮะวิชาต่างๆที่เราร่ำเรียนมาเนี่ยนะด้วยความสุขุมรอบคอบแล้วก็คิดทำเรื่องอะไรก็คิดด้วยความรอบคอบนะครับให้เป็น ผลดีต่อประเทศชาติให้มากที่สุดครับนะครับวันนั้นเราต้องใช้สติในการ ที่ในฐานะที่เป็นนักศึกษาในมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง
อืมค่ะงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านพิชัยมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะทราบนะคะว่าท่านอธิการบดีนะคะ มีอะไรจะบอกการนักศึกษาทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ
ตั้งแต่ธรรมศาสตร์ตั้งขึ้นมาปี 2477 เมื่อวันที่ 27 มิถุนาธรรมศาสตร์มีความเจริญก้าวหน้ามาตลอด ธรรมศาสตร์อยู่เคียงข้างประชาชน แล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน เป็นบ่อน้ำที่บำบัดความกระหายของราษฎร สมดังที่ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ผู้จัดการธรรมศาสตร์ได้ มีดำริเรื่องนี้ขึ้น ผมอยากให้ชาวธรรมศาสตร์ทั้งหลายมีความภาคภูมิใจในธรรมศาสตร์ อยากให้พวกเราร่วมเฉลิมฉลอง 80 ปีกับมหาลัย อยากให้พวกเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ อยากให้พวกเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ผมถือว่านี่คือการทดแทนบุญคุณให้แก่ธรรมศาสตร์ที่ได้สอนสั่งพวกเรามา
ค่ะ
และถ้าประเทศชาติเจริญ ธรรมศาสตร์ก็มีความเจริญก้าวหน้าด้วย อยากให้พวกเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเฉลิมฉลองธรรมศาสตร์ 80 ปี ไม่ใช่เฉลิมฉลองด้วยการร้องรำทำเพลงเท่านั้น
ค่ะ
แต่เฉลิมฉลองด้วยการทำความดีให้แก่ประเทศแก่ประชาชนครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะท่านอธิการบดีขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ